วันนี้ผมจะมาแนะนำสารเคมีที่ใช้ในการกำจัดเพลี้ยแป้งในทุเรียนให้ได้ผลดี จะมีสารเคมีตัวไหนบ้างตามผมไปดูกันเลยครับ เพลี้ยแป้งทุเรียนจะเป็นแมลงปากดูดจะเข้าทำลายได้ทุกส่วนของต้นทุเรียนเลย ไม่ว่าจะเป็นกิ่งใบ ดอกผล ส่วนที่โดนเพลี้ยแป้งทำลายก็จะแคะแกน เพลี้ยแป้งจะมีมดคาบไปยังส่วนต่างๆของต้นทุเรียน แล้วตัวของเพลี้ยแป้งตัวนี้จะขับมูลของเหลวเป็นน้ำหวานออกมานะครับ เป็นสาเหตุทำให้เกิดราดำเข้าซ้ำอีก สำหรับการป้องกันกำจัดตัวเพลี้ยแป้งผมจะแนะนำเป็นชื่อสามัญเราก็หาซื้อกันได้ตามร้านขายเคมีเกษตรทั่วๆไป กลุ่มแรกที่ผมอยากแนะนำนั่นก็คือกลุ่ม หนึ่ง บี กลุ่ม หนึ่ง บี ก็จะเป็นสารพิริมิฟอร์ดเมทิลไดอะซีนอน สารโปรไทโอฟอร์ดคาร์โบซัลแฟน และก็มาลาไทออน เราก็สามารถเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งได้ในกลุ่มนี้ก็ใช้ได้ผลดีในการกำจัดเพลี้ยแป้งนั่นก็คือกลุ่ม สี่ เอ กลุ่ม สี่ เอ สารอิมิดาคลอพริดไทอะมิทอกแซม ไดโนทีฟูแลนอะซีทามีพิดเราก็สามารถเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งในกลุ่ม สี่ เอ นี้นะครับ กลุ่ม สอง สารฟิโพนิล การกำจัดเพลี้ยแป้งให้ได้ผลดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้บวก white oil petroleum oil natural oil ต่างๆเข้าไปด้วย หรือไม่ก็สารเพิ่มประสิทธิภาพหรือยาจับใบ เพราะตัวผนังของเพลี้ยแป้งจะมีไขนะครับ เป็นเกาะห่อหุ้มตัวของเพลี้ยแป้งอยู่ ยาก็ไม่สามารถซึมเข้าไปถึงตัวเพลี้ยแป้งได้ ผมจึงแนะนำให้ผสมกับ white oil petroleum oil natural oil เข้าไปด้วยเพื่อไปทำลายเกาะ หรือไม่ก็เป็นสารจับใบสารเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆเข้าไปด้วย เพื่อไปทำลายไขหรือไปทำลายเกาะที่ห่อหุ้มตัวเพลี้ยแป้งไว้ อย่างที่เรารู้กันว่าตัวเพลี้ยแป้งจะมีมดคาบพาไปในส่วนต่างๆของต้นทุเรียน ในการกำจัดกำจัดมดไปด้วยในตัวนะครับ ก็สารเคมีที่ใช้กำจัดมด สาม กลุ่มที่พูดมาก็สามารถกำจัดมดได้ สารเคมีที่ใช้กำจัดมดแล้วก็ได้ผลดีนั่นก็คือกลุ่ม สาม เอ สารเดลต้าเมทิน กลุ่มนี้ก็จะใช้ในการกำจัดมดได้ดี ก็เลือกใช้นะครับตัวใดตัวหนึ่งในแต่ละกลุ่มสำหรับอัตราใช้ตามคำแนะนำของผู้ขายได้เลย แล้วก็ควรสลับกลุ่มยาเพื่อป้องกันการดื้อยาของแมลง ฝากแชร์บอกต่อๆเพื่อเป็นแนวทางในการกำจัดเพลี้ยแป้งในทุเรียน ฝากแชร์บอกต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ